อืมเฮ็ดหยังล่ะนี่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ เมืองเมืองอยู่นี่
เก็บเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเบิ่งแหน่ป้ามีแต่ดอกงามๆเด้
ปา ดพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย
เบิ่งขาเบิ่งขา
ปูด
อันถือกรรไกรมานี่บ่แม่นหยังเด้อนี่นี่เอาแบบสะอาดพี่น้องนี่ตัดแล้วนี่เรียบร้อยเลย
โอ้ยเนี่ยเต็มหม้อพี่น้อง
นี่กำลัง พูนไปเบิ่งพูนพูนพูนสุดพูน้อ้อมพูนเด้บ่แม่นน้อยๆเด้
โอ ย ใส่
มีแต่ดอกอวบๆขาใหญ่ๆงามๆ
ปา ด ปาดพี่น้องเนี่ยกำลังงามเลยเนี่ย
มันเป็นเห็ดปวกใหญ่ดอกโอ้
โอ้ยมันไงพุ่นน่ะโอ
ยยังว่า แต่ว่าเห็ดปวกไก่น้อย้เพิ่นก็กินแซ่บอยู่ดอกว่า
ย ดอกกำลังพอดีงามเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ยปา
อืม ขายาวโตดอกอวบพร้อมแหม
ด ปา ดอย่างเงี้ยพุ่นน่ะ
เป็นตะเกียบก็เลยเก็บซะดอก
ปาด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  โอ้ย
พูนย่างไปพูนย่างไปอ้อมอันนี้พูนอ้อมเหล่าอยู่นั่นไปเบิ่งเสียงอย่าเหยียบเด้อล่ะ
คือหลายแท้ ใส่
อย่าเหยียบเด้
โอ้นี่
ย่างไปอีกพูนแล้วพูนน่ะนะแม่นเบิดทีบนั่น้
พูดนี่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ ย
ขาวอากลากอยู่น่ะ
ปาดพี่ โอ้ยกำลังจูม
ลงมาโลด
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
ดอกกำลังงามจังว่า
โอ้ ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง อันนี้มื้อแลงมื้อแลงสิที่นี่เนี่ย
นี่ก็สิเก็บให้มันแล้วเย็นนี่แหละ
โมเมนทุ่มนี่มื้อแลงมื้อแลงจะเก็บนี่ มันยังตูมอยู่นี่มันใหญ่ ต้องมื้อแลงซุ่มอันจังปิขี้นี่นะ ปาดพวกนี้พี่น้องพี่น้อง คือหลายแท้ปาดพี่ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พี่เด้ออู้พี่พี่พี่
เหยียบเลย
เออพี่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  โอ้ยแม่พี่พี่พี่ ยังมีอีกพี่น้องเบิ่งโอ้ยคุณ โอ้ยพี่อ้าวพี่พี่ว่ามันเบิดแล้วพี่ยังพี่ ว้าพี่พี่พี่ โอ้ยพี่พี่น้อง เนี่ยนี่โอ้ยดอกกำลังงามเลยเนี่ย โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกันบัดนี้ อือเนี่ยคุณน่ะ ปาด โอ้ยนี่คือลายเท่นี่นี่ อืมกำลังงามเลยพี่น้องโอ้ย อันนี้มันเป็นต้นต้นแต่เป็นไงนี่พี่น้องกันนี่ แน่นี่ นี่เข็มนี่ ผมกำลังเกิด โอ้ยพี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ปาด โอ้ยคืองามแท้พี่น้อง มาเด้อมาเก็บนำกัน โอ้ยยุงกับพ่อยุง
ยุงก็หลายหลายค่ะยุง
ดู ดูนี่พุ่น ปาด เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นี่โอ้ยพี่
ดอกบักใหญ่เด้ ข้อยก็เก็บแบบสะอาดแหล้ว
ปา ด ปาดอันนี้พี่น้องอันนี้กำลังงามเลย
เดินเฮือนเนาะ
โอ้ยอันนี้แบบงามเลยนี่ปาด
ดอกกำลังพอดีแหม
มาเด้อมาเก็บนำกันพี่น้อง
เนี่ยเปิดไปยัง